ในการกดจุดลมปราณเนี่ย หลักการก็คือจุดลมปราณที่แขนจะมีอยู่จุดหลักๆอยู่6เส้นนะคะ6เส้น แต่ทีนี้ที่เราพากดเมื่อวันเสาร์ที่แล้วนี้เป็นกดเป็นจุด ไม่ได้กดที่ ยาวเป็นเส้นนะคะกดยาวเป็นเส้นก็ได้แหละแต่ว่าเมื่อเร่งรีบนี่เราจะกดเป็นจุดเพื่อให้ได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะทีนี้เรามาที่จุดที่1นะคะ เดี๋ยวดูหลักการก่อนนะคะเราจะใช้วิธีว่าคว่ำมือเสร็จแล้วก็ค่อยๆตะแคงมือขึ้นแล้วจากนั้นก็หงายมือนะคะหลักการจะเป็นอย่างนี้แหละจุดจะอยู่จากตอนแรกเริ่มต้น คว่ำมือก่อนนะคะคว่ำมือทีนี้พี่น้อง จะกดที่ นี่ค่ะ ที่ระหว่างง่ามนิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะ ง่ามนิ้วโป้งกับนิ้วชี้เอานิ้วหัวแม่มืออีกข้างนึงมากดเราจะเริ่มกดที่ฝั่งซ้ายก่อนนะคะ ฝั่งซ้ายนี่หัวใจเราอยู่ พลังฝั่งซ้ายจะเป็นส่วนของ ธาตุที่ร้อนกว่านะคะเราก็เลยจะเอาฝั่งที่ร้อนกว่านี่ให้ระบายออกไปก่อนนะคะ จุดแรกอยู่ง่ามนิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะเราเอานิ้วหัวแม่มือเราเนี่ยค่ะ วัดเอาใส่ตรงง่ามมือนะคะแล้วก็ วัดลงมาหนึ่งนิ้วโป้งนี่ค่ะ โดยที่ นิ้วโป้งเราจะไปชิดกับ ตรงอยู่ตรงกลางแต่ชิดไปทางนิ้วชี้ พี่น้องทำตามถูกไหมคะค่ะ แต่ว่านิ้วจะไปทางนี้ใช่ค่ะแล้วก็ทีนี้เราก็ได้จุดแล้วนะคะได้จุดแล้วแต่ทีนี้เวลากด เนี่ยเราใช้การกดออกไปนอกตัวเราก็เลยใช้วิธี หันมือมาแล้วก็ดันไปอย่างนี้ค่ะ ดันออกไปนอกตัว โอ้โหให้มันดันไปทางโน้น <laughs> นะแต่ว่าการวัดเมื่อกี้บอกวิธีวัดนะคะ กดลงไป3วินาทียกขึ้น1วินาทีทำ5รอบก็ได้ค่ะ พอกดลงไปนี่แหละพี่สาวนีจะใช้ภาษาอีสานว่าคิดภาษาอีสานคือกดเน้นลงไปแล้วก็ดันไปข้างหน้านิดนึงอะค่ะ นี่นะคะนี่คือจุดบนเส้นลมปราณที่ เป็นเส้นลมปราณระบายพิษจากลำไส้ใหญ่นะคะแต่เขามีชื่อว่าเหอกู่ชื่อจีนนะคะ ทีนี้ลำไส้ใหญ่นี้มันเป็นจุดที่ว่ามีพิษอยู่ในนั้นเยอะ แล้วการระบายพิษจากถังขยะใหญ่ก็คือจุดลำไส้ใหญ่นี่แหละ เวลาเป็นอะไรถ้าคิดอะไรไม่ออกบอกเหอกูนะคะเหอกูคือตรงเนี้ยค่ะ นี่คือจุดแรกนะคะจุดที่1ระบายพิษจากลำไส้ใหญ่ นะคะ ทีนี้จุดที่สองค่ะเรายังคว่ำมืออยู่นะคะจุดที่สองนี้ให้มาดูปุ่มกระดูก ที่อยู่ ตรงกับประมาณนิ้วนางเรานะคะเห็นปุ่มกระดูกไหมคะเราคว่ำมืออยู่นี่ให้ใช้สี่นิ้ว สี่นิ้วเราทาบไปเหนือปุ่มกระดูกค่ะ สี่นิ้วทาบไปเหนือปุ่มกระดูกเสร็จแล้วก็ ดึงนิ้วทั้งสี่นิ้วมาเรียงกันให้อยู่ตรงกับปุ่มกระดูกนะคะให้อยู่ตรงมันก็จะเป็นการเรียงที่เรียงแบบนี้นะคะ เรียงขึ้นไปนะคะ นี่ค่ะเราก็กด จุดที่จะกดตรงนี้แหละแต่เพื่อ น้ำหนักบางทีเราก็จะใช้วิธีว่า เอาตามถนัดนะคะให้กดเข้าไปได้อะค่ะ มันจะมีร่องอยู่นะคะตรงนี้น่ะเป็นร่องเป็นจุดระบายพิษจาก ช่องอกช่องอกก็คือช่องนี้ช่องท้องแล้วก็ช่องเชิงกรานนะคะเขาเรียกว่าจุดพิเศษซานเจียว พิเศษซานเจียวนี่ซานแปลว่าสามเจียวแปลว่าชุมทาง ก็คือชุมทางสาม ช่องนี้แหละนะคะช่องอกช่องท้องช่องเชิงกรานค่ะ เราก็กดลงไป3 วินาทียกขึ้น1 วินาทีนะคะ ทำ3 รอบ5 รอบ7 รอบแล้วแต่นะคะ ตัวนี้นี่จะระบายพิษ จากช่องอกช่องท้องช่องเชิงกราน จุดที่2เลยนะคะทีนี้มาจุดที่3จุดที่3นี้จะค่อยๆตะแคงมือ ให้นิ้วโป้งขึ้นไปข้างบนนะคะนิ้วโป้งขึ้นไปข้างบนแล้วเรามาดูที่ตรง ข้อพับเลยนะคะ ส่วนที่เราจะกดนี่เขาจะอยู่ระหว่างตรงกลางข้อพับไปด้านกับแขนด้านนอกค่ะ ประมาณน่ะตรงกลางนี่นะคะตรงกลางเนี่ย เดี๋ยวมองเห็นไหม พี่น้อง พอคิดจุดออกไหมคะ ถ้าจะถามป้านงเหมือนป้านงยังคอนเน็กอยู่ โอเคถูกค่ะถูกคุณตั้มถูกค่ะ ตรงนั้นแหละนะคะทีนี้เพื่อให้ จับง่ายเราก็ใช้แบบนี้มือนี้แล้วก็ เอาแขนมาหาตัวเราแบบนี้ก็ได้ค่ะ ค่ะเพื่อที่เราจะได้ กดง่ายนะคะ กดไป กดเน้นๆลงไป3 วินาทีแล้วก็ ถอนมือขึ้นมาแล้วก็กดลงไปใหม่นะคะ3 วินาที ยกมือขึ้นประมาณ1 วินาทีนะคะ ทำ5 รอบ7 รอบก็ได้แล้วแต่เรานี่คือจุดที่3จุดที่3 นี่เป็นจุดระบายพิษจากปอดนะคะ จุดนี้ระบายพิษจากปอด ทีนี้ก็มาจุดที่สี่จุดที่สี่ที่หัวไหล่เลยค่ะปกปมกระดูกที่หัวไหล่นะคะเราก็จะมีหัวไหล่เราใช่ไหมแล้วเราก็กดตรงกลางเลยค่ะ กดตรงกลางนี้จะเป็นจุดระบายพิษจากลำไส้ใหญ่นะคะ เป็นจุดเดียวกับจุดแรก ดังนั้นเวลาเราจะกดเป็นเส้นยาวนะคะถ้าเราจะกดเป็นเส้นยาวเราจะเริ่มกดที่ปุ่ม หัวไหล่ปุ่มกระดูกหัวไหล่นี่แหละ แล้วเรากดตรงไปที่ง่ามนิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะนี่จะเป็นเส้นลมปราณของลำไส้ใหญ่แต่ตอนนี้เรากดจุดบนเส้นลมปราณลำไส้ใหญ่นะคะที่เรากดอยู่ตรงนี้เราจะใช้คำเรียกว่าจุดบนเส้นลมปราณ ลมปราณเราจะเป็นเส้นเลยนะคะแต่ว่าถ้าศาสตร์ของจีนที่เป็นฝังเข็มท่านก็จะใช้เข็มปักลงไปในจุดสำคัญเหล่านี้นะคะ ตอนนี้เส้นลำไส้ใหญ่นี้เรากดไป2จุดแล้วนะคะ แล้วก็ จากนั้นนะคะจากนั้นจะมาที่ระหว่างไหปลาร้า ไหปลาร้าเราอยู่ตรงนี้นะคะไหปลาร้านี่กับรักแร้ ก็คือตรงช่วงของระหว่าง หัวไหล่มาที่อกเรานี่ค่ะไหปลาร้ากับรักแร้นี่มันจะมีจุดหวำๆลงไปอยู่นะคะ
มันจะเป็นหลุมลึกลงไปครับ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะนี่พี่เทพ present ให้เห็นสรีระตรงนี้นะคะว่ามันเป็นบุ๋มลงไปเอา4 นิ้วเราเนี่ยค่ะ กดลงไปแล้วก็ขูดแบบว่ากดเหมือนกับ กดลงไป ลึกลงไปหน่อยแล้วเราก็เลื่อนมือนะคะเลื่อนมือให้เป็นการ นวดกดที่ เหมือนคว้านลงไปด้วยนะคะเหมือนควักควักลงไปใช่ไหมเขาเรียกควักควักเลย
ใช่ควักลงไปฮะควักลงไปในหลุมแล้วเกาลงไปเนี่ยไม่ได้เกานะฮะหมายถึงว่า
นี่ค่ะ เข้าลงไปในหลุมใช่ค่ะ
ที่
ตรงนี้นะคะเป็นจุดระบายพิษจากปอดจาก แถวบริเวณนี้ค่ะซึ่งเป็นบริเวณของ ทรวงอกนี่นะคะปอดทรวงอกนี้ถ้าเราขูดกดลงบนบริเวณนี้จะช่วยระบายพิษจาก เต้านมเราได้ด้วยนะคะ นี่จุดนี้เป็นจุดที่5นะคะจุดที่5ซึ่งเป็นจุดระบายพิษจากปอดเช่นเดียวกับที่ข้อพับแขน ดังนั้นเนี่ยเราจะมี2จุดที่ เป็นเส้นลมปราณเดียวกันนะคะคือลำไส้ใหญ่กับปอด ค่ะ
เออ มันรู้สึกชาไปถึงปลายนิ้วนี่ปกติใช่ไหมคะ
ตอนนี้ มันรู้สึกยังไงนะคะคุณต้อม
กดตรงที่เมื่อกี้ที่ระหว่างตรงไหล่กับสะบักค่ะแล้วมันรู้สึกเหมือนกับไปถึงปลายนิ้วนางนิ้วก้อย เหมือนกับมันจะชาๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
จะถูกนะคะ
ค่ะ มันเป็น เส้นลมปราณตรงนี้มันจะเป็นเส้นลมปราณมา ที่จริงๆมันเป็นเส้นลมปราณ
ถึงนิ้วโป้งด้วยนะเนี่ย
เชื่อมโยงกันได้นะคะจริงๆเรามี
หมายถึงว่ามือที่ใช้เนี่ยปลายนิ้วชาใช่ไหมฮะ
มือเอ็นข้างที่กดเนี่ยค่ะอย่างสมมติเรากดตรงนี้แล้วไปกดข้างซ้ายแล้วตรงปลายนิ้วมัน
อ๋อ นั่นคือผลข้างเคียงของผลที่เกิดขึ้นจากการเรากดตรงนี้บางทีบางครั้งเส้นเอ็นหรือว่าเส้นพังผืดตรงนี้มันกระจายไปทั่วกันปั๊บเนี่ยมันก็จะเกิดความลักษณะของเลือดลมมันเดินดีขึ้นแสดงว่าของคุณเนี่ยไม่ได้ทำอะไรมาเลยลมปราณมาถึงไปขัด ก็มีอาการอย่างนั้นไม่ต้องตกใจพึงไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะหายเอง
อ๋อค่ะ
นี่เป็นจุดที่5นะคะ ทีนี้จุดที่6กับ7นี้จะอยู่ใกล้กัน เป็นจุดระบายพิษจากเยื่อหุ้มหัวใจและหัวใจนะคะ จุดแรกนี้เป็นจุดระบายพิษจากหัวใจเยื่อหุ้มหัวใจ วิธีการนี้เราจะใช้2นิ้วนี่นะคะ ทาบไปที่ ใต้ฝ่ามือเราเนี่ยค่ะ ใต้ฝ่ามือเราก็จะเป็นตรงแขนเราใช่ไหมคะ ตรงแขนเราใช้2นิ้วทาบนะคะ วิธีทาบก็จะทาบแบบนี้ ทีนี้น่ะถ้าเรากระดกนิ้วลองดูกระดกนิ้วนางดูนะคะ เอามือออกก็กระดกนิ้วนางจะเห็นเส้นเอ็นอยู่ตรงกลางแขนเห็นไหมคะ เห็นเส้นเอ็นที่แข็งขึ้นมาหน่อยใช่ไหมคะ
ถ้ากดถูกจุดเนี่ย ถ้ากดถูกจุดปั๊บเนี่ย
พอเราเอา 2นิ้วทาบแล้วเราก็กดลงข้างเส้นเอ็นนะคะนี่ทาบแล้วมันยาวอยู่ประมาณนี้นะคะ กดลงตรงข้างเส้นเอ็น ที่มันตรงกับนิ้วนางนะคะ ที่ตรงกับนิ้วนางเห็นไหมคะ นี่คือจุดบนเส้นลมปราณเยื่อหุ้มหัวใจค่ะ
ถ้ากดถูกจุดนะจะมามันจะมีความรู้สึกตุบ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 ที่นิ้วอ่ะ
รู้สึกไหมคะ
จุดชีพจรอ่ะ
เพราะว่าชีพจร
ที่ทางแพทย์เขาเรียกจุดชีพจรอ่ะเวลาเขาจับชีพจรจับอะไรเขาจะใช้จุดนี้แหละ
เรา กดไป3วินาทียกขึ้น1วินาทีแหละนะคะ นี่จะเป็นเยื่อหุ้มหัวใจ แล้วทีนี้นี่คือจุดที่6นะคะ จุดที่7จะเป็นหัวใจค่ะ เขาก็จะอยู่ตรงกับนิ้วก้อยนะคะ ตรงกับนิ้วก้อย ก็ขยับมาอีกนิดนึง จะมีร่องอีกร่องหนึ่งนะคะ หรือถ้าวัดใหม่นี่ก็จะเป็น2นิ้ววัดเหมือนกัน แต่จริงๆไม่ต้องก็ได้ เลื่อนมา ข้างนี้นะคะ
คือจากจุดที่แล้วนะจากจุดที่แล้วปั๊บเนี่ยเราขยับไปนิดนึงไปทางด้านจากนิ้วนางให้ตรงกับนิ้วก้อยแล้วก็จุดมันจะเป็นร่องเอ็นกับร่องกระดูกอะ
ค่ะ ค่ะ
มันจะเป็นร่องเลยเวลาเราคลึงไปเนี่ยจะรู้สึกว่ามันจะเป็นร่อง
ทีนี้ก็มาที่
ระหว่างเอ็นที่ตรงไปกับที่ครูนิดหน่อยว่าแล้วก็กระดูกด้านนอก ของแขน
ค่ะ แล้วก็จากนั้นก็มาที่ จุดบนเส้นลมปราณลำไส้เล็กค่ะทีนี้
ท้องเรือ
จุดบนเส้นลมปราณลำไส้เล็กวิธีการวัดก็คือเอานิ้วทั้งสองข้างนี้มาทาบกันดูเห็น เส้นลายนิ้วมือที่ต่อกันไหมคะเป็นเรือสุพรรณหงส์นะคะ ค่ะ เราจะกดตรงกลางเรือสุพรรณหงส์นั่นแหละค่ะแล้วก็กลางนิ้ว กลางเส้นตรงของนิ้วก้อยด้วย สันมือนี่ค่ะสันมือ แต่จะเป็นตรงข้าง ตรงกับลายนิ้วมือที่ เมื่อกี้ต่อกันนะคะ
ระหว่างสีของหลังมือกับสีของฝ่ามือฮะ
ค่ะ
ตรงท้องเรือหงส์อ่ะ
กดนิ้วเอานิ้วกดเข้าไป
ท้องเรือสุพรรณหงส์พอดีกดตรงจุดนี้ลงไป
ค่ะ นี่คือ ครบ8จุดแล้วนะคะ ครบ8จุดแล้วแล้วทีนี้เราก็ต้องรีดนิ้วออกไปด้วยนะคะเอามือมารีดนิ้วก้อย เวลาเราทำเกี่ยวกับลมปราณนี่เราให้เราทำออกไปให้สุดปลายนิ้วเลยนะคะ
เวลาเรารูด ดู
ทีนี้ก็ใช้นิ้วเอา
พยายามชูมือออกไปถูกต้อง
มารีดนิ้วนางนิ้วกลาง
รูดออกไปอย่างนี้
นิ้วชี้นิ้วโป้งอีกนะคะ ดึงได้ดึง เสร็จแล้วยกมือขึ้น สูดหายใจเข้าแล้วก็ระบายออกเป็น5นะคะ ถ้าปกติแล้วเนี่ยเวลากดเส้นลมปราณหรือจุดลมปราณเนี่ยมัน จะมีความรู้สึกว่าเหมือนกับจะหาว หรือว่ามีการดันระบายลมออกนะคะ การที่เรา ยกมือขึ้นหายใจเข้ายกมือขึ้นแล้วทำ5เนี่ยมันจะเป็นการช่วยดันออก มีใครรู้สึกว่ามีการเคลื่อนของลมไหมคะ
โอ้โห
พี่เท่ยังเป็นอยู่หรือเปล่าคะ
เป็นทำอยู่ฮะทำตามคุณนิดหน่อยที่แนะนำอะครับ
แล้วยังมีระบายลมออกไหมคะ
เมื่อกี้นี้เห็นบางท่านเนี่ยเวลายกแขนขึ้นไปนะฮะยกแขนไปนะยกแขนให้สุดนะฮะแล้วหายใจแรงๆ3 ครั้งหายใจออกหายใจเข้าไปแรงๆแล้วก็พ่นออกมาหายใจแรงๆแล้วพ่นออกมาทางรูจมูกแล้วเวลาเราลดแขนเนี่ยอย่าลดหัวภาพค่อยๆลดนะฮะค่อยๆลดแล้วก็ลูดตามลงมาทางข้างหู
ค่ะ
เนี่ยทำให้ดูอย่างเงี้ยนะฮะลองดูนะฮะเนี่ยลดลงมาอย่างงี้ ค่อยๆลดลงมานะฮะ แล้วเราค่อยๆลงไปลงผ่านหน้าอกแล้วลงไปเนี่ยแล้วก็ไปเนี่ยอันนี้มันจะเป็นการที่ว่าเราเน้นเพื่อให้ฝ่ามือแล้วแขนของเราเนี่ยได้มีการออกกำลังกายเพื่อที่จะไม่ให้โอกาสต่อไปเนี่ย นิ้วปลายนิ้วมือนิ้วชาเพราะว่าลมปราณมันจะเดินสะดวก นะฮะ ครับผม
ค่ะ เราทำข้างหนึ่งแล้วนะคะเราต้องทำให้สมดุลกัน มาทำสองข้างอย่างเร็วนะคะทีนี้เมื่อกี้เป็นการเรียนแต่ข้างนี้เป็นการ ปฏิบัตินะคะเมื่อกี้เป็นฝั่งซ้ายเป็นสาธิตตอนนี้ปฏิบัติพร้อมกันนะคะจุดที่หนึ่งค่ะจุดที่หนึ่งคือ ตรงนี้นะคะตรงนี้ค่ะ
เนี่ยตามฝ่ามือที่ชี้ให้ดูนะฮะ
ค่ะกดไป3 วินาที ยกขึ้น1 วินาทีนะคะกดไปแล้วก็ดันไปข้างหน้า ถ้าเราจะกดทีแล้วก็ ยกแขนขึ้นระบายพิธีก็ได้นะคะ ครั้งนี้ จะสาธิตเป็นจุดเดี๋ยวสัปดาห์หน้าสาธิตเป็นเส้นก็ได้นะคะ ครั้งนี้เอาเป็นจุดก่อน จุดที่สองนะคะจุดที่สอง4 นิ้ว ทาบมาที่ปุ่มนี้เลยค่ะที่ปุ่มนี้นะคะ เวลาฝังเข็มนี่ถ้าเราทาบแบบนี้นะคะถ้านิ้วก้อยเราติดกับปุ่มกระดูกเนี่ยเวลาฝังเข็มเขาจะฝังที่นิ้วชี้เราวางนะคะที่นิ้วชี้เราวางจะเหนือขึ้นมาประมาณ4 นิ้วแต่ทีนี้ตอนนี้เรากดทั้ง4 นิ้วเลยนะคะ จะกดวิธีนี้ก็ได้ถ้าเรารู้สึกว่ามือมันไม่มีน้ำหนักมากพอ ค่ะ เอาแบบไปประคองไว้แล้วก็กดนี้ก็ได้ค่ะ
เราจะใช้นิ้วกลางเนี่ยเน้นลงไปตรงนี้แล้วก็ใช้อีก3นิ้วที่เหลือเนี่ยประคองเพื่อที่จะจับกระแสมันกระชับขึ้นแล้วเวลากดเนี่ยเวลาเรากดลงไปเนี่ยเราใช้ฝ่ามือกดลงไปเนี่ยมันจะได้ผลมากขึ้น แล้วเป็นกระจายเส้นตรงนี้ด้วยเพราะบางทีบางคนเนี่ยอาจจะทำงาน ทางด้านใช้จับเมาส์คอมพิวเตอร์นานๆเนี่ยถ้าเรากดจุดเนี่ยจะมีผล ในการที่ว่าปลายนิ้วมืออย่างที่คุณต้อมเนี่ยปลายนิ้วมือมันจะเกิดอาการกระตุ้นไป เลือดลมปราณมันจะกระตุ้นขึ้นไปอ่ะ
จุดที่3แล้วนะคะที่3นี่ข้อพับนะคะระบายพิษจากปอด จุดที่2นี่ระบายพิษช่องอกช่องท้องช่องเชิงกรานนะคะ จุดที่3ระบายพิษจากปอด จุดที่4ต้นแขนค่ะต้นแขนนะคะหัวไหล่นะคะ ตรง ใต้หัวไหล่ตรงปุ่มข้างหัวตรงกลางหัวไหล่นะคะกลางหัวไหล่
เนี่ยฮะจุดเนี้ยเนี่ย นี่หัวไหล่
ค่ะ
ลงมานิดนึงก็จะเป็น ใต้หัวไหล่ก็ตรงนี้ตรงที่นิ้วกลางชี้ให้ดูเนี่ย คือใต้หัวไหล่เรากดตรงนี้ลงไป
ถ้าเรากดเส้นลมปราณลำไส้ใหญ่แบบยาวเราจะเริ่มกดที่ปุ่มเนี้ยตรงกลางหัวไหล่นี้นะคะแล้วก็กดมาที่ตรง ระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ค่ะ กดไปประมาณ5ครั้ง7ครั้งนะคะ ทีนี้ก็มาที่จงฝูได้แล้วค่ะจงฝูระหว่างไหปลาร้ากับรักแร้นะคะ
ตรงเนี้ยมันจะเป็นหลุมร่องลงหลุมร่องลงไปตรงนี้จะเป็นไหปลาร้ากระดูกไหปลาร้าตรงนี้เป็นแขนตรงเนี้ยหลุมมันจะหลุมลึกที่สุดตรงเนี้ย เนี่ยตรงนิ้วกลางชี้ลงไปเนี่ยเวลาเรากดจุดตรงเนี้ยเราต้องคลึงออกมางี้ เวลาเรามีเสลดมากๆหรือไอหรือว่าเรามีอาการไอหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยเราใช้จุดเนี้ย คลึงลงไปเงี้ย
5แล้วนะคะ6 7ค่ะ6 7 6ก็คือตรงนิ้วนี่นะคะนิ้ว ตรงกับนิ้วชี้นะคะใช้สองมือทาบตรงกับนิ้วชี้ข้างเส้นเอ็นตรงกลางแขนนี่ค่ะ จุดที่6จุดที่7จะอยู่ตรงกับนิ้วก้อยนะคะตรงกับนิ้วก้อย
จุดที่6อยู่ตรงนี้จุดที่7ก็อยู่ตรงนี้ระหว่างเอ็นกับกระดูก ขยับออกไปทางด้านนิ้วก้อยเนี่ยมันจะตรงกับนิ้วก้อยพอดี
แล้วก็มาจุดสุดท้ายนะคะที่
ที่8
ข้าง อยู่ตรงเส้นลายนิ้วมือตรง โคนนิ้วก้อยนี่นะคะ
ท้องเรือสุพรรณหงส์ ตรง สีระหว่างฝ่ามือด้านนอกกับด้านใน มาจดกันแล้วเรากดตรงไปลงไปตรงนี้
ตรงนี้นะใครคอเคล็ดนะคะคอตกหมอนนี่มากดตรงนี้จะ ช่วยให้อาการปวดจากคอตกหมอนดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ถ้าคนแก่เนี่ยคนแก่พอกดถูกจุดปั๊บเนี่ยจะเลอทันทีเลย
<laughs> เสร็จแล้วก็รีดไปนะคะรีดไปที่นิ้ว
รีด นิ้วก้อย
ก้อย นิ้วนาง
นิ้วนาง นิ้วกลาง
นิ้วกลาง
นิ้วชี้
นิ้วชี้
นิ้วหัวแม่มือ
โป้ง
ยกมือขึ้นสุดๆไปเลยแล้วก็แนบข้างหูหายใจเข้าแรงๆ
โอเคนะคะ
แล้วก็ลดลงมาค่อยๆลดนะฮะเวลาลดเนี่ยเราค่อยๆลดเอาฝ่ามือเนี่ยแนบข้างรูหูลงไป
วัน
แนบรูหูลงไปเสร็จปั๊บเนี่ยลงไปจนสุดพอทิ้งมือลงไปปั๊บแล้ว ก็จะทำให้ปอดช่องปอดช่องอะไรเนี่ยฮะ โล่งขึ้นหายใจดีขึ้น ดีกว่าไปนั่งสมาธิหายใจเข้าหายใจออกศูนย์เปล่า ครับ
โอเคนะคะ ออกกำลังกายถือว่า วิชาออกกำลังกายวันนี้เรียนรู้ประมาณเท่านี้นะคะพี่น้องสามารถที่จะดูคลิปต่อได้นะคะ แล้วก็คลิปนี้จะมีทั้งแบบยาวที่อาจารย์หมอเขียว แนะนำนะคะเราเข้าไปดูใน YouTube นี้เราจะ พิมพ์คำว่าโยคะหมอเขียว2ชั่วโมงนะคะ ตรงกดจุดที่8จุดนี้เนี่ยอาจารย์จะแนะนำในคลิปนี้คลิปเดียวนะคะคลิปอื่นนี้จะไม่ได้ใช้เป็นจุดอาจารย์จะแนะนำเป็นเส้น แล้วเราก็ สามารถเข้าไปทำตามได้เรื่องของการออกกำลังกายโยคะนี่แนะนำให้พี่น้องเรียนจาก2ชั่วโมงนั้นก่อน อาจารย์จะอธิบายละเอียดแล้วจากนั้นเราก็ค่อยมาทำตามในคลิปที่สั้นกว่านั้นนะคะคลิป1ชั่วโมงก็มีค่ะแล้วก็ทำตามไปก็จะมีการ กดจุดก็ทั้งแขนทั้งขาแล้วก็การ ในนั้นจะมีทั้งโยคะทั้งท่าโยคะด้วยนะคะแล้วก็การกายบริหารด้วยค่ะนอกจากการกดจุดนะคะวันนี้ผ่านวิชานี้นะคะ